ภาคเหนือของประเทศไทยเรามีวัตถุดิบดีๆมากมายครับและวันนี้ Eat Local Give Local กินดีเที่ยวไทยไม่ทิ้งถิ่นเรามาดูพร้อมๆกันครับว่า Local Box ภาคเหนือจะมีวัตถุดิบอะไรที่เราจะไปทำอาหารกันครับ เรามาดูพร้อมๆกันครับว่า Local Box ภาคเหนือจะมีวัตถุดิบอะไรครับ ขนาดเหมาะเจาะเลยนะครับ Eat Local Give Local กินดีเที่ยวไทยไม่ทิ้งถิ่นวันนี้ก็ถึงคิวเมนูของภาคเหนือครับและเมนูที่ผมจะทำวันนี้ก็คือแกงผักหวานป่าปลากระพงย่างนั่นเองครับ และขั้นตอนแรกเราก็จะไปทำปลากระพงกัน หั่นเป็นท่อนๆไว้ก่อนที่จะนำมาย่างกับเกลือครับ เอาละครับคุณผู้ชมเราไม่ต้องย่างให้ปลาสุกนะครับแค่พอเหลืองแล้วก็หอมให้ ขั้นตอนที่2ก็คือการตำน้ำพริกแกงใช้วัตถุดิบพื้นบ้านก็คือตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่กะปิลงไปนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมขออนุญาตเตรียมผักหวานสวยๆของเราก่อนนะครับ ตัวนี้รูดเอาใบ ตัวนี้เราเด็ดยอดได้เลยครับ ก้านแข็งๆก็ทิ้งไปได้นะครับ มันอ่อนมาก เราเริ่มลงมือแกงกันเลยครับ หลังจากให้น้ำแกงเดือดผมก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกลงไปนะครับตามด้วยหัวน้ำปลาอีกเล็กน้อยและที่สำคัญปลาป่น อร่อยแล้วอะ เรานำปลาใส่ลงไปเลยครับ ตอนนี้เราเร่งไฟสุดท้ายก่อนที่เราจะใส่ยอดผักหวานป่าลงไปครับ เสร็จแล้วครับสำหรับแกงผักหวานป่าปลากระพงย่างเกลือ โอ้โหจริงเปล่า